ก่อนอื่นก็สวัสดีนะครับ วันนี้ผมก็จะมาลองเปลี่ยนฟิล์มด้วยตัวเองดูนะครับ พอดีสั่งซื้อ ฟิล์มกระจกนะฮะติด โทรศัพท์นะครับ กับเว็บ Lazada นะครับในราคา ยี่สิบเก้า บาทนะครับก่อนอื่นก็มาทำการแกะดูก่อนนะครับว่า มันแตกถึงเนื้อในไหมฮะ ไม่แตกถึงเนื้อในนะครับ ก็ถือว่าใช้ได้อยู่นะครับ พอดี เรามาลองเปลี่ยนกันดูครับว่ามันจะเป็นยังไงนะฮะ มันจะติดยากไหมนะครับ ก่อนอื่นก็นี่นะครับ เรื่องของ packing ก็ถือว่า ใช้ได้นะครับ packing ดีนะครับ ก็สินค้าข้างในก็ห่อกันกระแทก ก็ถือว่าโอเคนะครับ ในราคา ยี่สิบเก้า บาทนะครับ กับ Lazada นะครับ สั่งซื้อจากเว็บ Lazada นะครับ เดี๋ยวเราก็มาแกะดูข้างในก่อนครับว่ามันจะมีอะไรมาให้บ้าง ก็จะมีข้างในก็จะมีฟิล์มนะครับ ฟิล์มกระจกนะฮะ แล้วก็จะมี ผ้าเช็ดนะครับ สองชิ้นนะครับ ตามหมายเลขนะ มีสองนะครับ แบบเวทกับแบบดายนะครับ แบบเปียกกับแบบแห้งนะครับ แล้วก็ ส่วนฟิล์มก็ ตรงรุ่นนะครับ ตรงรุ่นก็สั่งตรงรุ่นนะครับ ส่งมาให้ตรงรุ่นนะฮะ ก็ ก็จะเหมือนว่าไม่ ไม่ค่อยเต็มจอเท่าไหร่นะ ก็ ก็ถือว่าโอเคอยู่นะ ก็ข้างล่างก็ติดได้อยู่ ก็เทียบดูแล้วก็ถือว่าโอเคนะครับผม ก่อนอื่นเรามาทำการเปลี่ยนเลยครับ ก็ทำการเช็ดก่อนนะครับ ด้วย อ่า แบบเปียกก่อนนะครับ เรามาทำการเช็ดก่อนครับ เช็ดให้ทั่วนะครับ ให้ไม่ให้มีรอยนะครับ เช็ด เช็ดเลยครับ อย่าให้มีรอยนะครับ เพื่อป้องกันไม่ให้มีฝุ่น ที่ ที่ ที่จับนะออกนะครับผม แล้วเราก็ตามมาด้วยแบบแห้งครับ แบบดรายนะครับ ก็เขาก็จะมีมาให้สองชิ้นนี่นะครับ เราก็เช็ดก่อน เช็ดให้ทั่วเลยนะครับ เช็ดที่ว่ารอบแรกเราเช็ด แบบเปียกก่อน แล้วก็เรามาเช็ดให้แห้งเลยนะฮะ ต่อไปเราก็มาทำการติดฟิล์มเลยนะครับ นี่ครับ ติดลงไปเลยครับ ข้อเสียของผมคือ เพิ่งติดครั้งแรกเนาะ ก็ยังไม่รู้นะว่า ตรงรอบแรกนี่ฝุ่นจับเต็มเลยครับ นี่เบ๊ะเลย สิ่งที่ได้คือฝุ่นนะครับ พอดียังไม่รู้วิธีการติดนะฮะเป็นครั้งแรกครับก็ ฝุ่นฝุ่นจะอยู่ขอบขอบข้างๆนะครับ ตรงที่มือเราจับสัมผัสนะฝุ่นมาไวมากเลยนะครับ นี่เลยครับ เราก็ ดึงขึ้นใหม่นะฮะแล้วก็เอา เอาเทปกาวแปะออกก่อนนะครับ เทปใส่ครับแปะดึงดึง ก็เล็งเล็งเล็งศูนย์ให้ดีนะฮะเล็งให้ตรงนะครับ ไม่ได้ก็ยกขึ้นใหม่นะครับ ยกขึ้นใหม่ เราก็ทำการ เอาฝุ่นออกก่อนนะครับ ครั้งแรกครับ ครั้งแรกตื่นเต้นไปหน่อย ก็เล็งให้ดีนะเล็งให้ตรง แล้วก็พอตรงแล้วก็รีดดูนะครับ รีดรีดฟองอากาศออก อย่าเพิ่งให้แน่นนะครับ รีดให้ทั่วนะครับ พอรีดเสร็จแล้วก็ลองมาเปิดดูครับ ปัญหามาทันทีเลยครับ นี่เลย พอดีลืมเปิดก่อนเวลาติดนะฮะลืมเช็คดูนะ ก็ ทำการ งัดขึ้นใหม่นะครับ ขยับขยับครับขยับ ก็เบาๆครับค่อยๆดึงขึ้นนะฮะก็ขยับให้ไปตรงโดน โดนกล้องเลยเพราะว่า นั้นมันจะเป็นขอบข้างบน นี่นะ ครั้งแรกก็อย่างนี้นะครับ ปั๊บ โอเค พอเราได้แล้วเราก็ รีดฟองอากาศออกเลยครับ รีดให้ทั่วนะครับไล่เก็บฟอง งานให้ดีนะครับ ไม่ต้องรีบครับเอาตามความพึงพอใจของเราครับ เช็ดไปเรื่อยๆครับใจเย็นๆนะ เดี๋ยวงานมันก็จะออกมา สมบูรณ์เองนะครับสวยงามเลยนะ ก็เช็ดไป มือใหม่ครับกระดาษกาวกองเอเล่เลย เช็ดไปเรื่อยครับ เป็นอันเสร็จสิ้นครับมันก็ไม่ยากนะครับมันก็แป๊บเดียวนะมันก็ไม่ยาก แล้วเราก็มาเช็คดูนะว่ามันมันได้ไหม ถ้าไม่ได้เราก็ต้องเช็ดขอบเช็ดอะไรก่อนนะครับ เรียบร้อยครับผม อันเสร็จสิ้นนะครับสมบูรณ์ครับ เรามาลองเปิดดู เลื่อนปื๊ดเลื่อนปื๊ดครับ แจ๋ว